เดี๋ยวเราสวัสดีกันด้วยนะครับผมนะอยู่กับผม dekung ซึ่งวันนี้นะครับนะผมก็จะมาสอนเติม Robux ด้วยระบบ vip server นะครับนะของร้าน Xlightz Store นะครับนะซึ่งร้านนี้นะครับนะก็จะมีการเติมอยู่ สอง แบบนะครับนะนั่นก็คือการเติมแบบ vip server ซึ่งก็จะอยู่ที่ rate ห้า กับระบบ id pass ซึ่งก็จะอยู่ที่ rate หกถึงแปดนะครับนะอันดับแรกนะครับนะทำการกดไปที่คำว่าเติมเงิน หลังจากนั้นนะครับนะมันก็จะมีให้เลือกระหว่าง True Money กับ Wallet นะครับนะซึ่งใครที่จะเติมแบบไหนก็แล้วแต่คุณเลยนะครับนะซึ่งผมจะทำการเลือกเติมแบบ Wallet กันแล้วกันนะพอกดเข้ามาแล้วเราก็จะมาหน้านี้นะครับนะซึ่งเราจะต้องทำการโอนเงินด้วยซองอั่งเปานะครับนะโอเคเดี๋ยวเราตัดภาพไปที่มือถือของเรานะครับนะ ทำการกดเข้า wallet ของเรา หลังจากนั้นเราก็กดไปที่ส่งซองของขวัญนะครับนะทำการกดเข้าไปเลย หลังจากนั้นเราก็ทำการใส่จำนวนเงินที่เราต้องการจะเติมลงไปนะครับนะอย่างเช่นผมจะลองใส่ไป สี่สิบห้า ดูก็แล้วกันนะส่วนตรงคำว่ากรอกจำนวนผู้รับซองก็ให้ใส่เลขหนึ่งลงไปนะครับนะและตรงคำว่ากรอกคำอวยพรนะครับนะก็เขียนอะไรไปก็ได้นะครับนะพอกรอกครบทุกอย่างแล้วนะครับนะก็ให้ทำการกดสร้างซองไปเลยนั่นเองทำการกดยืนยัน แล้วก็ทำการกดคัดลอกลิงก์มาเลยนะครับนะพอทำการกดคัดลอกมาแล้วนะครับนะก็ให้ทำการกลับไปที่เว็บเมื่อกี้นะครับนะทำการกดขีดสามขีดนะครับทำการกดเติมเงิน เลือก wallet แล้วก็เอาลิงก์ที่เรา copy มาเมื่อกี้นะครับนะทำการใส่ไปเลย แล้วก็ให้ทำการกดคลิกเพื่อเติมเงินอ่ะก็จะเห็นนะครับนะว่าตอนนี้ผมก็ได้มี สี่สิบห้า point แล้วนั่นเองนะผมนะโอเค ตัดภาพไปที่หน้าจอคอมของเรานะครับนะอ่ะซึ่งผมลืมบอกไปเลยนะครับนะถ้าคุณกดไปที่คำว่าเติมโค้ดและใส่โค้ดที่มีชื่อว่า dekungcaster tv นะครับนะคุณจะได้ไปเลยห้า point นั่นเองอ่ะซึ่งตอนนี้นะครับผมก็ได้มี ห้าสิบ point แล้วนั่นเองนะครับนะซึ่งโค้ดนี้นะครับนะมีจำนวนจำกัดนะครับนะซึ่งจะสามารถใส่ได้แค่ ห้าสิบ คนเท่านั้นนะครับนะซึ่งคนที่ ห้าสิบเอ็ดนะครับนะจะไม่สามารถใส่โค้ดนี้ได้นะครับนะหลังจากที่ทำการเติมเงินเสร็จแล้วนะครับนะอันดับต่อไปทำการเลือกว่าเราจะเติมแบบไหนนะครับนะซึ่งวันนี้ผมก็จะมาสอนเติมแบบระบบ vip server นะครับนะทำการกดเข้าไปเลย หลังจากนั้นเราก็ทำการกรอกชื่อในเกมเราเข้าไปนะครับนะส่วนกรอกจำนวนเงินเราก็ทำการใส่ไปเลยนะครับนะว่าเราจะเติมเท่าไหร่ อย่างเช่นผมใส่ไป ห้าสิบนะครับนะก็จะได้ สองร้อยห้าสิบ Robux นั่นเอง ทำการกดคำว่าดำเนินการต่อนะครับนะอ่ามันก็จะบอกว่ากรุณาไปที่ Access หา private server เปลี่ยนเป็นเพจและตั้งราคาเป็น สามร้อยห้าสิบแปด Robux เพื่อที่จะได้รับ Robux เข้าในระบบบัญชี สองร้อยห้าสิบ Robux ก็ให้เราทำการกดไปที่คำว่า configure game นะครับนะทำการกดเข้าไปเลย หลังจากนั้นกดไปที่จุด สาม จุดนะครับนะหลังจากนั้นก็ให้ทำการกดไปที่คำว่า configure display นะครับนะ กดที่คำว่า access นะครับนะหากของใครนะครับนะที่ตรงคำว่า allow private server นะครับนะยังไม่ได้ติ๊กถูกนะครับนะก็ให้ทำการติ๊กเข้าไปเลย ติ๊กคำว่า paid นะครับนะแล้วก็ให้ทำการตั้งราคาเซิร์ฟเวอร์ไว้ที่ สามร้อยห้าสิบแปด นะครับนะที่ผมให้ตั้งราคาไว้สูงๆนะครับนะเพราะว่ามันจะหักค่าภาษี สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับนะซึ่งพอหักค่าภาษี สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับนะมันก็จะเหลือแค่ สองร้อยห้าสิบเอ็ด นั่นเองทำการกด save ไปเลย หลังจากที่ทำการกด save แล้วนะครับนะก็ให้ทำการกลับไปที่เว็บเมื่อกี้นะครับนะทำการกดยืนยันการซื้อไปเลย หลังจากนั้นมันก็จะทำการขึ้นว่าเสร็จสิ้นทำการส่ง Robux เรียบร้อยแล้วนะครับนะ ซึ่งหลังจากนี้นะครับนะคุณจะต้องรอประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันนะครับนะ Robux ถึงจะเข้านั่นเอง ซึ่งถ้าถามว่าเราจะตรวจสอบยังไงนะครับนะว่า Robux มันเข้าหรือยัง ก็ให้ทำการกดไปที่ลิงก์นี้นะครับนะ หลังจากนั้นก็ให้ทำการมาสังเกตที่คำว่า pending Robux นะครับนะ ก็จะเห็นว่าตอนนี้ สองร้อยห้าสิบเอ็ด Robux นั่นเองครับนะ ซึ่งเราจะต้องทำการรออย่างเดียวนะครับนะ ประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันนะครับนะ โอเคสำหรับการเติมก็มีประมาณนี้นะครับนะ ก็ถ้าเกิดใครที่ต้องการจะมาเติมนะครับนะเดี๋ยวผมจะทำการทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับนะ ร้าน Xlightz Store